สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะฮะก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งนะครับในงวดที่แล้วหลุดนะงวดก่อนเข้าเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันงวดที่แล้วนะครับเนาะก็ให้2ไม่มานะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรเลขวิ่งตัวเดียว007นะฮะแล้วก็จะเป็นในสูตร2ตัวนะครับสูตร789นะฮะครั้งก่อนก็เข้า04นะเนี่ยสลับเข้าสลับหลุดเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นในสูตร2ตัวเหมือนกันนะฮะสูตร9568นะฮะงวดที่แล้วก็ ไม่เข้านะครับแต่ในตำแหน่งตรงนี้มาเลขเด่นบ่อยอยู่นะครับมาดู3สูตรนี้เลยแล้วกันนะครับมาดูในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกันก่อนเลยนะฮะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผลที่ออกในงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ใน8 8 7 8 9เนาะ8ทั้งบน8ทั้งล่างเลยนะครับสูตรนี้ล่าสุดนะฮะในวันที่23นะครับวันศุกร์นี่หวยวันศุกร์ขอให้มีความสุขนะขอให้ถูกหวยกันเด้อนะครับก็นะครับผล นี่เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับก็จะเป็นในที่ใน7 7 8 7นะฮะแล้วก็8 9นะครับ7 7 8 7 8 9นะครับเนาะนั่นแหละนะฮะเราก็จะหาก็คือจะเอาในที่หลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่5แสนหมื่นพัน คูณด้วย5นะครับแล้วก็หลักร้อยคูณด้วย9นะครับแล้วก็หลัก10คูณด้วยเลขคงที่8นะครับเนาะ8 5เป็น40นะฮะ7 9เป็นนะครับ72 8 8นะครับ8คูณ8 8 8นี่ก็จะได้นะครับในที่8 8เป็น64ใช่นะฮะ ก็จะเป็นใน2บวกกันกับ4เป็น6นะครับ ได้แล้วนะฮะเลขวิ่งตัวเดียวล่าสุดก็คือ6นะฮะก็จะเป็นใน6งวดที่แล้วหลุดรอบนี้มีลุ้นนะครั้งก่อนหลุดมันก็มาเข้านะครับเนาะแต่มันก็มีโอกาสที่จะหลุด2งวดติดๆนะฮะ แต่ก็ตั้งแต่ลง งวดแรกนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมันอาจจะมีหลุดบ้างไม่เข้าบ้างงวดที่แล้วหลุดวันที่23ขอให้มี6เลยกันนะครับมาดูในจับคู่นะครับมาดูในสูตรนี้ นี่สูตร789นะครับ ผลในงวดที่แล้วนะฮะ เนาะหลายๆสูตรให้มา2กับ3เนาะงวดที่แล้วนี่ไม่มีเลยนะฮะ ว่าเขาจักสูตรเลยนะครับเลขออกมาแบบนี้89นะครับไม่มีทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะฮะ ปกติหลักหน่วยมันจะมาเนาะ อ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับมาดูในล่าสุดนะครับ สำหรับในสูตร789ก็เอาผลนะครับในงวดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นในที่7 7 7 8 7 8 9 7 7 8 7 8 9นะครับเนาะอ่ะโอเคนะฮะเราก็จะนะครับหาในที่หลักพันนะครับหลักพันจะคูณด้วยเลขคงที่5หลักร้อยคูณ9นะครับหลัก10ก็จะคูณด้วย8นะครับ8 5เป็น40นะฮะ7 7 9เป็น63นะครับแล้วก็7 9เป็น63เดี๋ยว แต่สูตรนี้79เป็น63ต้องเป็น3เนาะ ขออภัยนะครับ7 3บวกกับ4เป็น7มาเป็น6นะเป็น7เป็น7นะฮะเนาะขออภัยนะครับพูดผิดตัวนี้ ก็มันคล้ายๆกันเลยเนาะกับในสูตรนี้นี่ในตรงนี้88นะครับก็จะเป็นในที่64บวกกันเป็น7นะฮะก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น8หลัก10นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยก็นำในหลักแสนนะครับคูณด้วย5หลักหมื่นนะครับคูณ5กับ9หลักพันนะครับคูณด้วย9นะครับแล้วก็3หลักเท่านี้นะครับ7 5 35 7 5 35 7 9เป็น63นะครับแล้วก็จะเป็นในที่8 9เป็น72เนาะก็5บวก5เป็น10 3บวกกันกับ2เป็น5นะครับส่วนเพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับหลัก10นะฮะก็จะได้78นะครับ7กับ8ในหลัก10หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน4 5 6นะครับสูตรนี้จับ2ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน7 4 7 5 7 6 8 4 8 5 8 6นะฮะ สำหรับในสูตรนี้นะครับก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะเนาะก็เฮงๆปังๆนะในสูตรนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร9568นะฮะสูตร9568สูตรนี้นี่จะเป็น8ชุดนะฮะ8ชุด ในงวดที่แล้วนะครับออกไปที่87 89เนาะ ก็ในตำแหน่งตรงนี้ก็มาเลขเด่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ4ตัวมา1ตัวนะครับมาดูในสูตรนี้นะฮะล่าสุดเนาะ งวดก่อนหลุดงวดนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะครับก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นที่7 7 7 8 7 8 9 7 7 8 7 8 9นะครับหรือใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะขอกันเข้ามาแล้วกันนะครับหาในหลัก10นะครับหาในหลัก10นะครับเราก็จะนำในที่ในหลักพันนะครับ แสนหมื่นพัน8นะครับก็คือคูณด้วยเลขคงที่3หลักร้อยคูณ2นะครับ2หลัก83นะครับ8คูณ3 8 3นี่ก็จะได้ในที่ใน24 7 2เป็น14นะครับ4บวกกับ4ก็จะเป็น8นะครับแล้วก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9นะฮะก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในที่ในหลัก10นะฮะ8กับ9ส่วนนะฮะในที่ในหลักหน่วยนะหลักหน่วยในชุดแรกนะครับก็จะนำในหลักหมื่น นะครับคูณด้วย5หลักร้อยคูณด้วย5กับ8นะครับหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่9 75เป็น35 75เป็น35นะครับ7คูณ8เป็น56 99เป็นนะครับ81 5บวก5เป็น10นะฮะ6บวกกันกับ1นี่ก็จะเป็น7นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะได้8นะครับเนาะ ส่วนในที่ในหลักหน่วยชุดหนึ่งนะฮะก็จะนำในหลักพันคูณด้วย9หลักร้อยคูณ2นะครับเนาะ89เป็น72 72เป็น14นะครับก็จะได้ในที่ใน2บวกกับ4นะครับเป็น6เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น7นะฮะ สำหรับในสูตรนี้นะครับล่าสุดนะฮะ หลัก10นี่ก็จะเป็นในที่ใน8กับ9นะครับหลักหน่วยก็จะได้ในที่ใน7 8 6 7ทางวันนี้สูตรนี้ เจาะไม่เข้านี่ก็ไม่ลงแล้วนะครับเพราะว่ามัน ถ้าหลุดอีกนี่ก็เป็นงวดที่5แล้วเนาะ นะ สูตรไหนไม่เข้าก็เก็บไว้นะครับถ้างวดนี้ไม่เข้านี่ก็ไม่ช้าแล้วเนาะ ออกไปแล้วนี่ยังคำนวณได้เนาะ ออกไปแล้วนะยังมาให้อีกอยู่9 7 9 8 9 6 9 7เนาะมันก็ชนกันใน7เนาะตัดไปก็ได้เนาะชุดหนึ่งก็เหลือ6ชุดนะฮะจากปกติก็ได้ชุดเต็มๆ8ชุดนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะหวังว่าจะเข้าแล้วกันถ้าไม่เข้าในวันนี้ก็ไม่ใช้แล้วเนาะสูตรนี้เดี๋ยวเอาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับและนี่ก็จะเป็นแนวทางหวยลาวทั้งหมดนะครับเนาะในวันศุกร์ที่นะครับ23นะครับเนาะก็ยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีเฮงปังๆ2ตัวแตกตรงๆแล้วกันนะขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ